โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูแมวนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง โรงเรียนของฉันค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าโรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนแพร่กษาวิทยานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง บุคคลต่างๆ และสถานที่ในโรงเรียนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
ที่เราควรรู้จัก ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู ครูพยาบาล บรรณารักษ์ห้องสมุด ภารโรง และนักเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นหัวหน้าของครูและทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน มีหน้าที่ควบคุม ดูแลการทำงานและเอาใจใส่ทุกคนในโรงเรียน ครูมีหน้าที่สอนหนังสือ และอบรมนักเรียนให้เป็นคนดี ครูในโรงเรียนมีทั้งครูประจำชั้น และครูที่สอนประจำวิชาต่างๆ ครูพยาบาลทำหน้าที่ดูแลเรื่องสุขภาพของนักเรียนที่เจ็บป่วยไม่รุนแรงในขั้นต้น หรือช่วยปฐมพยาบาลแก่นักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ บรรณารักษ์ห้องสมุด เป็นเจ้าหน้าที่ดูแล และให้บริการหนังสือที่นักเรียนต้องการในห้องสมุด บางโรงเรียนบรรณารักษ์อาจทำหน้าที่ในการสอนวิชาห้องสมุดแก่นักเรียนด้วย เรียกว่า ครูบรรณารักษ์ ภารโรงมีหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาด และรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน นักเรียนมีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียน ทุกคนต้องเป็นคนดี
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ บุคคลและสถานที่ภายในโรงเรียนของเราแล้วใช่ไหมคะ วันไหนมาเจอกันเด็กๆคงจะจำได้นะคะ ว่านี่คือห้องอะไร และบุคคลที่เด็กๆได้เจอวันนี้ในคลิปของคุณครู เป็นใครกันบ้างนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ